ล่าสุดวันนี้ผบ.ตร.ออกมากำชับนะครับว่าตำรวจที่ทำงานนอกเวลาราชการ คุณจะไปใส่เครื่องแบบไม่ได้ด้วย แล้วก็เร่งสอบหลายปมเกี่ยวกับเรื่องของ VVIP ชาวจีนครับคุณผู้ชมครับ เอาดูสิฮะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์วันนี้ออกมาบอกว่าที่บอกว่ามีการแฉออกมาเนี่ยตำรวจรับเงินโน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับก็มีมานานกว่าแล้ว10 ปี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันบอกว่าการนำขบวนลักษณะแบบนี้ทำไม่ได้เป็นความผิด รู้หมดแล้วอะครับเช่นเดียวกับกรณีที่ตำรวจนั้นสวมเครื่องแบบไปรับงานจ้างนอกเวลา จะใช้ส่วนตัวหรือรถหลวงก็ผิดทั้งนั้น ผมว่าอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคือผมก็ไม่ทราบนอกเวลาในเวลา แต่ถ้าให้เขาสวมเครื่องแบบตำรวจน่ะ คนเนี้ยจะกล้าทำอะไรแบบนี้หรือเปล่า เป็นนายร้อยตำรวจเอกอะสวมเสื้อเป็นเสื้อซาฟารีคลุมมาแบบนี้มองข้างนอกผมไม่รู้เลยนะฮะว่านี่คือตำรวจคนนี้คือตำรวจนี่ที่คือตำรวจ รองสารวัตรคุณ คือถ้าเขาแต่งชุดเครื่องแบบแล้วเขาจะกล้าทำอะไรแบบนี้ไหมถ้าแต่งเครื่องแบบอะ คนมองอยู่แถวนั้นคงแบบเอาอะไรอะ ดาว3ดวงบนบ่าไม่เกรงใจบ้างเลยเหรอ1 2 3ร้อยตำรวจเอกอะ ถูกไหมฮะ อ่ะลองฟังเสียงผบ.ตร.ดูครับ
ขอให้สบายใจได้เดี๋ยวขอเวลานิดนึงในการรวบรวมข้อเท็จจริงนะครับ เพราะว่า เบื้องต้นเนี่ยมันเป็นตำรวจของท่องเที่ยวส่วนหนึ่งของจราจรนะครับ หรืออาจจะมีอะไรมากกว่านั้นอีกนะครับ หรืออาจจะมีคนอื่นร่วมกระทำผิดด้วย เช่นอาจจะเป็นไกด์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องดำเนินการทุกมิตินะครับ ขอเวลานิดนึงถ้าเกิด ที่บอกว่ามีหลักฐานหรือว่ามีข้อมูลว่าทำเป็น10 ปีแล้วเดี๋ยวเราจะถ้ามีอะไรข้อมูลต่างๆ เราก็จะให้ทางจเรมาดูในภาพรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็จะดำเนินการทีเดียว
ผ่านมาสัปดาห์หนึ่งแล้วยังรวบรวมอะไรไม่ได้อีกเหรอครับ มาที่สำนักข่าววันนิวส์สิครับ เรามีข้อมูลให้ท่านเป็นกระตักเลยเรารวบรวมให้แล้ว จัดหมวดหมู่ให้ด้วย อยากดูภาพตอนไหนก็มี อยากจะดูบนทางด่วนมีให้ดูเลยทันทีสั่งมา2 วิได้เลย ปั้ง ฉายขึ้นดูเลยอย่างนี้ จะให้ปริ้นไปก็ได้เดี๋ยวกระดาษเรามีเพียบเลยครับสำหรับเราเป็นสำนักข่าว กระดาษเรามีเป็น10 ล้าน100 ล้านแผ่น ถ้าอยากได้บอกเราได้นะครับเราสามารถรวบรวมได้แม้ว่า เราจะไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวนก็ตามแต่ว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าหรือว่าเราว่าต้องเป็นคนดีเราต้องช่วยนะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้